สวัสดีครับ สวัสดีนานาตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ มาออกหมายนี่ครับถึงหมายตอนนี้ มาตามหาปลาตัวแรกครับชะโดส่วนปลาช่อนยังไม่ได้ตกประมาณสองอาทิตย์กว่าๆครับ ชะโดตกอยู่สามวันแล้วแห้วนะครับชะโดแถวนี้ลองดูครับ วันนี้จะมีผลงานหรือเปล่า นนจันนนใจปลาไม่กัดเหมือนเดิมครับ ลองดู ไปครับหลบลมก็ไปเหมือนเดิม ชะโดแถวนี้ไม่ต้องคาดหวังครับ เหยื่อสดก็กัดยากครับ ไม่กัดเลยก็มี ตอนนั้นมาบริทายครับโอ้ทายอยู่มันบ่ได้ปลาก็เลยบ่ตัดลง ตั้งไก่ปะ เอาต่ำๆ เพราะว่าดินมันต่ำ ปลาไหลอยู่ในถัง
ไม่มีถามไปไหนบอ กูมาหาหนอง
น้ำมันตื่นครับเดี๋ยวเอาไก่ลงเลือกบ่ได้ แต่ว่าผ่านก็บ่ได้สารลม
ได้บ่วะ
มันเป็นแค่ในหน้า
ยามไม่ได้
<laughs> บ่ได้กระจงเอา บ่เลิก ไป
โคตรดี
ดันดากดันดาก ทุลักทุเล
ไปแล้ว
จะใช้เหยื่อปลอม ก่อนครับ มาตอนนั้นก็เหยื่อปลอมบกัดนะครับ แต่ผมกลับเร็ว หาโมงก็กลับบริตียามคำ
ต้องมาไปลงบันนี้
นิ่งกริบเลย ตัวนี้สแลดเบสสกลนะครับบอกเลยว่าของดี ของดีนะของดี โอ้ ขาดขาดขาดเฮีย ว่าแต่เอียนหรอกแต่มันมีตัวจะได้มันก็กินแหละ สันหลั่นขนาดนี้ ที่ซื้อเริ่มร่วมเศร้าเนี่ยตัวนั้น เห็นบ่ บ่เศร้าแล้ว มาอีกแล้ว เอาแม่ เอาแม่
บ่โดน
บ่รู้ กัดคือบ่
เห็นคลื่นมันอยู่
บ่ แต่ซ้ำเลยบ่ติดหรอก
บ่ แต่ขนาดลากช้าช้ามันยังบ่เอาอยู่
คู่จริงปานตีสายเนาะ แต่ได้ไปได้เนาะ มันตุ่มเดียวอยู่เลย กัดกัดเนี่ย
จั่งว่าลากช้าช้าพร้อมนะว่าหั้น
มันก็ยังเป็นนี้เนาะ
หือ
ไม่ใช่การ
คืนที่มันยังมีสายกันอยู่
แล้วมันมันตัวหน่อย
โอกาสของมื้อนี้บ่จัก
นี่ตัวเดียว
อย่า อย่าของสายบัวมาเด้บักใหญ่หนึ่งว่าหั้น เสียล่ะ เออ คือปลาข่อกัด
ผม
มันคือบ่จับให้กูถือแหน่ว่าหั้นกูตั้งท่าแล้วนะ คือกดสงสัยเหรอ
แม่งเลย มันถูกเต็มทางเลยเห็นหนอน
มันคิดว่ามันกัดถืกบ่วะมันเลยไปเลย <laughs>
โอ้มันไงมันไงอยู่เลย ไงก็ไง
เออพ่อกูมากัดก็น่ามันจะมา <laughs>
เป็นบ่ได้เป็นบ่ได้
เจ้าของตีไปมันบ่กัดเลย <laughs>
เออ มันสับมันสับ
เออเห็นมันซ้ำพร้อมบักนี้บ่ซั้นสามเทื่อ
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ <laughs>
คนกัดต้องคนเดียวนะ
กูว่าแล้วแม่งสิกัด
กัดอะไรเพื่อน
เบิ่ง
เฮ้ยน้องอยากไป เขาบ่ได้เปิดกล่องที่ว่า ไอ้คลิปหาย เป็นตะโดนแต่ว่า มันคือเห็นว่าเป็นตะกัดกับกัดหลงโยงโป่งอยู่ ไม่ว่า
หามันบ่ได้
ที่ใส่ปะ
เออ
ที่ใส่ตีเนี่ยตีเนี่ย ตุ้มใช่เหรอ กัดต้องผู้เดียวนะตีมันด้วย
เอามันหมดมานี่นะติ
มันมีหลายตัวนะ
ตีมันหาได้แล้วมันบ่ตรงจุด
ตีเพื่อ
เหลือมันอวยแหมเธอก็ต้องตีดิ แต่ว่าตัวห่านน่ะขึ้นใหญ่อยู่เดะ
ประมาณนั้น
เออ
คนตีมันบ่สวมอ่ะ ไม่หยำเหลี่ยมยังบ่สวมจังเถื่อ เออ <laughs> อยู่ปะ เบาเบาเบาพอแล้วพอแล้วโอ้โห โอ้
เรือมันอวยแหม เธอก็ต้องตีดิ แต่ว่าตัวห่านน่ะขึ้นใหญ่อยู่เดะ เออ แล้วมันก็บ่ตีง <laughs> รูดบ่รูด รูดได้นี่
ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ขนามือพี่เลย
A few moments later.
ก็นั่นนะครับนี่ กัดแต่ของคนเดียวครับของผมไม่กัดเลย มีแต่เนี่ย ดูจากทรงแล้ว รัดไม่ติดสักตัว ส่วนผมไม่ได้สักตัวครับแค่นั้นแหละไม่กัด ไปกลับบ้านครับหนึ่งทุ่มแล้ว ปลาไม่กัดของผมเลย ลมก็ลมเกิน ไปคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ